大家好的朋友们，我是金建成。โอเค เอาภาษาจีนก่อนเลยนะครับ 大家好，我是金建成，呃，是泰国艺人，呃，今年我二十九岁，呃，我喜欢，呃，我喜欢呃黑色、白色和蓝色，呃，今年我想啊、呃去中国，中国旅游啊、和呃我的爱好是吹萨克斯风啊， <laughs> อะไรอีกนะ我喜欢吃กะเพรา炒猪肉呃我喜欢喝呃美式咖啡อ่า <laughs> อะไรอีกอะอ่าแค่นี้ก็ได้ครับ <laughs> ใจเจียนครับ โอเค แบบนี้ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ แล้วก็我爱你们เอ่อการเทคนิคแต่งตัวของบิวช่วงนี้ก็จะเป็นการแบบใส่เสื้อวันสีมงคลครับ ก็จะเปิดเน็ตดูว่าเอ่อวันนี้ควรใส่เสื้อสีอะไรแบบส่งเสริมในด้านไหนบ้าง อันไหนเป็นเรื่องไม่ดีสีไหนไม่ดีเราก็ไม่ใส่ครับ จริงๆก่อนหน้านี้คืออยากทำหลายสีมาก แล้วก็สิ่งที่สีที่อยากทำก็คืออยากทำสีขาวครับ เออเหมือนเหรอ เหมือนเหมือนแมวครับ เมา <laughs> ช่วงนี้นะครับ ก็หลังจากจบคอนเสิร์ตมาก็มันคือช่วงแบบพักผ่อน ก็ช่วงนี้ก็จะ enjoy กับการใช้ชีวิต แล้วก็กินเยอะขึ้น แต่ก็ตอนนี้ถามว่าพอใจไหมก็พอใจในระดับหนึ่งแต่ว่าบิวก็อยากตัวใหญ่มากกว่านี้ครับ เออเป็นเออเป็น I N F F P ครับ Type A แล้วก็เออเป็นคนที่ถามว่าชอบเข้าสังคมไหมก็ก็ชอบ แต่ก็มันก็จะมีเวลาช่วงที่แบบอยากอยู่คนเดียวด้วย แล้วก็ แต่จริงๆ ส่วนใหญ่คือไม่ได้อยากเข้าสังคมมากขนาดนั้น แบบไม่ได้เป็นคนที่ extrovert แบบสามารถแบบ เฮ้ยฉันเหงาฉันต้องการเจอเพื่อนบางทีแบบฉันเหงาฉันก็อยู่คนเดียวได้เหมือนกันเลยครับ ถ้ามีโอกาสก็อยากจะไปร่วมนะฮะ แล้วก็เอออยากจะไปแสดงแบบเขาเรียกว่าทางด้านทักษะดนตรีของตัวเองให้ทุกคนได้เห็นครับ โอ้มีแน่นอนครับก็เดี๋ยวซิงเกิลที่เพิ่งทำเสร็จก็เดี๋ยวจะเอามาปล่อย ปล่อยเร็วๆนี้แล้วก็เอ่อในอนาคตถ้าแบบ เอ่อยังยังอยากทำทางด้านดนตรีอยู่ก็จะทำออกมาเรื่อยๆครับ เอ่อถ้านับเป็นเครื่องดนตรีที่แบบเล่นได้นะขอนับก่อนก็มีแซกโซโฟน กีตาร์ เบส เอ่อ เปียโน อะไรอีกอะ เขาเรียกว่าคาลิมบ้า มันก็เยอะมันแต่มันก็ไม่ได้เล่นเก่งไปซะทุกอย่างอะแต่ว่าสิ่งที่ถนัดที่สุดก็คือแซกโซโฟนแบบทุกตระกูลเลยครับ โอ้ถ้ามีโอกาสแล้วก็เออหลังจากที่ผมได้เรียนภาษาแบบ เก่งระดับหนึ่งแล้วก็จะพยายามทำทำออกมาให้ทุกคนได้รับฟังกันครับ เอออย่างที่บอกผมพูดภาษาจีนไปคือผมอยากไปที่เอ่อประเทศจีนแล้วก็ไปทุกๆที่เลยฮะคือ ที่อยากไปจีนคือผมอยากไปดูที่แบบสตรีทฟู้ดที่แบบช่วงนี้เขาเป็นไวรัลแบบเยอะๆคืออยากไปลองชิมสตรีทฟู้ดที่ประเทศเขาดูบ้างครับ เปาจื่อครับ เปาจื่อแล้วก็มี แต่ส่วนใหญ่อะก็กินเปาจื่อ คือเป็นอาหารจีนที่แบบซาลาเปามันอร่อยอ่ะคือมันมีทั้งแป้งแล้วก็เนื้อสัตว์อยู่ข้างในคือมันแบบโอเคลงตัวแล้วฮะ สิ่งที่ประทับใจของแฟนๆชาวจีนก็คือเขาให้การสนับสนุนบิวแบบ ค่อนข้างแบบมากเลยทีเดียวแล้วก็บิวก็ต้องขอขอบคุณจากใจตรงนี้ด้วยอีกครั้งที่ทุกคนแบบสนับสนุนบิวมาตลอดครับยังไงก็ต้องขอบคุณครับ แผนการทำงานของบิวในปีนี้ก็มีหลายอย่างครับคืออยาก อยากทำทั้งเพลงด้วยอยากทำทั้งเอ่ออาจจะเป็น vlog แล้วก็บิวเพิ่งเปิด YouTube ไปก็อยากจะทำอะไรที่ออกมาให้มันดูแบบ present ความเป็นตัวเองมากขึ้นอยากจะไปหลายๆที่ที่บิวไม่เคยไปแล้วก็ยังไม่มีโอกาสที่จะได้ไปครับ